สวัสดีค่ะ ร้านสัญญาการยางค่ะ วันนี้มี offroad สายลุยขอบ ยี่สิบ นะคะ สวยๆนะคะ ชุดนี้เป็นล้อมือสองนะคะทำสีมาใหม่สวยๆนะคะ มาพร้อมยางใหม่นะคะ ยางใหม่เป็นยางโอตานินะคะ เอส เอ ห้าพัน นะคะ สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ นะคะ เป็นยางปี ยี่สิบสาม นะคะ นี่ล้อมือสองยางใหม่นะคะ ยางโอตานิ สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ เอส เอ ห้าพัน นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคา สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะ ต่างจังหวัดจัดส่งฟรีทั่วไทยนะคะ แวะมาที่ร้านติดตั้งฟรีนะคะนำล้อเก่ามาแลกเทิร์นราคาลดลงไปอีกนะคะ นี่ ขอบ ยี่สิบ นะคะ สายลุยขอบ ยี่สิบ นะคะ สวยๆนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยจ้า ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องเฮียพยังตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ แอดไลน์ ไอ ดี เบอร์นี้ได้เลยจ้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ